สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
น่าสนใจมากก็คือเรื่องยานอวกาศพี่จ๊อบสัปดาห์ที่แล้วตลอดมาต่อเนื่องจนถึงสัปดาห์ที่จะถัดไปเนี่ยคนจะต้องจับตาแน่ๆเรื่องของนักบินอวกาศที่ยังคงค้างอยู่
อืม อืม
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตอนนี้สถานการณ์ก็คือนักบินอวกาศทั้งสองท่านนะคะก็ไม่ได้ไปไหนหรอกค่ะก็อยู่ในสถานีอวกาศซึ่งอยู่นอกโลก
อืม
ซึ่งจริงๆอย่างพี่จ๊อบการใช้ชีวิตในยานอวกาศนอกโลกเนี่ย คนที่จะถูกคัดเลือกไปเป็นนักบินอวกาศมันก็ต้องมีทักษะพอสมควรอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อืม ที่จริงแล้วนะครับนักอวกาศเนี่ยเรื่องของเรื่องคืออย่างนี้นะครับว่ามีปฏิบัติการ
ค่ะ
นะครับจากผมจำชื่อไม่ได้นะครับแต่จริงๆแล้วดั้งเดิมเนี่ยก็คือจะไปเพียงแค่8วัน
อืม
ไปรอบโลกไป อวกาศตรงนี้นะครับ8วันแล้วกลับมา
ค่ะ
ก็คือ2วันบินนู้น3วันอยู่แถวนั้น2วันบินกลับมาเนี่ยนะครับเพียงแต่ว่าในเครื่องยานอวกาศของเขาเนี่ยเครื่องโบอิ้งของเขาเนี่ย เกิดปัญหาขึ้นมา
อืม
เกิดปัญหาคำนวณไปคำนวณมาเนี่ยก็คือเข้าใจว่า ไอ้ยานอวกาศเนี่ยกลับมาได้ แต่จะกลับมาโดยมี นักอวกาศ2คนเนี่ยยาก
นั่นน่ะสิ
เพราะมันจะทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยเสี่ยงเกิน
ค่ะ
ก็เลยเหมือนกับว่าจะต้องให้นักอวกาศ2ท่านที่ว่าในตรงนี้เนี่ยที่แต่เดิมเนี่ยจะไป8วันเมื่อเดือนที่แล้วนะครับจะต้องอยู่ใน
ค่ะ
ยานอวกาศ ที่เรียกว่าขออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษนิดนึงนะครับ International Space Station นะครับขออนุญาตเรียกสั้นๆว่า
ค่ะ
ISS กันละกัน
ค่ะ
ISS เนี่ยก็คือ จะเป็นศูนย์รวมก็ได้นะครับจะเป็นศูนย์พักเอาง่ายๆเหมือนเวลาเราขับรถไปพัทยาเวลาเราขับรถทางด่วนขึ้นมาจะกลับมาจากออก กับเมืองทองของผมอะใช่ไหมครับมันก็จะมีที่แวะพัก
อา
จะมีปั๊มมีอะไรต่ออะไรนะ
ค่ะ
อันนี้ก็คล้ายๆกันก็คือก่อนที่จะไปพระจันทร์ก่อนที่จะไปดาวอังคารก็คือพักที่นี่
ค่ะ ค่ะ
เติมน้ำมันไปทำนี่ทำนู่นนะครับซึ่ง ISS ที่ว่าเนี่ยก็คือสร้างขึ้นมา launch ขึ้นมาอยู่ใน Space มาอยู่ในอากาศนะตั้งแต่คศ 1998ก็คือมาเกือบ25
อืม
ปีกว่านะครับ
ค่ะ
เป็นความร่วมมือระหว่าง 5 ประเทศนะครับก็คือสหรัฐอเมริการัสเซีย จีนแคนาดากับญี่ปุ่น
ค่ะ
เป็นที่พักพิงของนักอวกาศอย่างที่บอกนะครับเวลา
อืม
จะอยู่ในอวกาศขึ้นมา2นักอวกาศที่ว่าในตรงนี้เนี่ยนะครับอ๋อและใน ISS ที่ว่าเนี่ยก็คือสามารถที่จะบรรจุคนไม่เกิน10คนต่อครั้ง
อา
แต่ก็คือไม่ได้หมายความว่าอยู่ไปและสบายแบบใส่กางเกงขาสั้น
ค่ะ
เดินไปไหนมาไหนได้ก็คืออยู่ประมาณนี้ครับ
ลอยเองเท่งโดยภาวะไร้ซึ่งสุญญากาศนั่นแหละเอาง่ายๆ
ลอยไปลอยมา เปิดหน้าต่างก็ไม่ได้
ค่ะ
ทำอะไรก็ไม่ได้ใช่ไหมครับก็ต้องอยู่ข้างในถ้าจะออกไปข้างนอกก็ต้องใส่ชุดเต็มที่แล้วก็ลอยลอยลอย มีสาย สายหายใจอะไรก็ว่ากันไป
ค่ะ
ทีนี้พอถึงเวลาเนี่ยนะครับที่จะต่อเนื่องจากที่อายเขาพูดขึ้นมาเนี่ยนะครับก็คือแต่เดิมเขาจะอยู่แค่ 8 วันแล้วก็กลับมาสู่โลกของเรา
ค่ะ
แต่มีปัญหากับเครื่อง พอมีปัญหากับเครื่องปุ๊บเนี่ยเขาเนี่ยจะต้องอยู่ใน ISS เนี่ยแต่ดั้งเดิมจะอยู่แค่
อืม
2-3 วันเนี่ยจะต้องอยู่จนถึงเดือนกุมภาปีหน้า
โอ้โฮ
เพราะกุมภาปีหน้าเนี่ยก็จะ มีแผนที่จะยิง เครื่องถัดไป
ค่ะ
ไม่ใช่เพื่อไปรับเขานะแต่ก็จะมีไปอยู่แล้ว
ใช
2 คนนะครับไปอยู่แล้ว
่
แต่ไป 2 คนแล้วก็จะกลับมา 4 ก็เลยเหมือนกับว่าจะอยู่ตรงนู้นที่ไอพูดขึ้นมาเนี่ยก็คือนักอวกาศแต่ละคนเนี่ยก็คือไม่ใช่ว่านั่งอยู่เฉยๆ
<chuckles>
แล้วก็ฟังแต่ผู้กำกับบังคับการเนี่ยบอกว่าต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ใช่
คนนักอวกาศเนี่ยแต่ละคนเนี่ยก็คือถือว่า
มีกิจกรรมของเขา
มีกิจกรรมของเขาแล้วก็ถือว่าเป็นสุดยอดที่สุดของความฉลาดของคนน่ะ
อืม ค่ะ
จะเป็นนักฟิสิกส์ในตัว จะเป็นนักบินในตัว จะเป็นนักกีฬาในตัว
ค่ะ
ดังนั้นในการที่จะแก้ปัญหาแต่ละอย่างเนี่ยเขาแก้ได้
อืม
ในการที่จะอยู่ ISS เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขานั่งเศร้า ซึมร้องไห้ทุกวัน เขาก็ทำในสิ่งที่เขาทำแล้วเขาก็มีความสุขของเขาได้ครับ
ค่ะแค่ชวนคิดว่าอย่างสมมุติเวลาเราจะไปไหนสักที่หนึ่งแล้วเรามีกำหนดการกลับพี่จ๊อบ
อืม
ถึงเวลาเราตกรถเอาง่ายๆแล้วเราจะทำตัวยังไงต่อไปในเมื่อเราตกรถแล้วเราต้องอยู่ตรงนี้เราต้องใช้ชีวิตยังไงในเมื่อเราเตรียมเสบียงเสื้อผ้ามาแค่
อ่า ใช่
3-4 ชุด
เตรียมใจเตรียมใจ8วัน
ใช่ ค่ะ
แล้วไปมาจาก8วันเนี่ยต้องอยู่6เดือน
ค่ะ
มันก็ไม่แตกต่างไปกว่าเราวิ่งไปตามสองแถว
ค่ะ
แล้วก็ไปไม่ได้แล้วก็ต้องอยู่ตรงนั้นอีก3-4ชั่วโมงหรือไปสนามบินและตกเครื่อง
อืม ค่ะ
และแทนที่จะขึ้นเครื่องทันทีจะต้องนั่งอยู่ตรงนั้น6ชั่วโมงเราหงุดหงิดจะตายอยู่แล้วเนี่ยอันนี้คือ6เดือน
ค่ะ
6เดือน7เดือนกว่าๆและไม่ได้อยู่ในอย่างน้อยอยู่สนามบินมันยังเดินได้
อืม
มันยังออกไปสูดอากาศบริสุทธิ์ได้บ้าง
ค่ะ
ถ้าจะไปใช่ไหมครับแต่นี่อยู่ใน space
นั่นน่ะสิ
เปิดหน้าต่างก็ เห็นแต่โลกของเรา ซึ่งจะแบนหรือจะกลมว่ากันไปนะครับแต่ก็มันน่าคิดนะครับว่าถ้าเราเป็นเขาเนี่ยเราจะต้องทำอย่างไร
อืม
เราถ้าเราอย่างน้อยเนี่ยถ้าเรา ตกรถ ตกรถไฟตกเครื่องบินตกสองแถว
ค่ะ
ก็ยังอยู่แถวบ้านก็หรือว่าอยู่ในจังหวัดที่ไม่แตกต่างหรือเลวร้ายสุดอยู่ในประเทศที่ไม่คุ้นเคย
ค่ะ
เราก็ เหมือนกับว่าเราจะผวาอยู่แล้วเนี่ยแต่นี่เราไม่ได้อยู่ในโลก
อืม ค่ะมันมีภาวะของความวิตกกังวลอยู่แล้วแหละ
ครับ
เพราะว่าจริงๆเรื่องจำนวนเรื่องของการประมาณการเรื่องความปลอดภัยก็เป็นเรื่องที่ NASA เขาบอกไว้ว่าเขาก็มีความเคร่งครัดในเรื่องนี้อยู่นะคะ
อืม
แต่ว่าใน เรื่องนี้ถูกสื่อสารผ่านทางหนัง อวกาศหลายๆเรื่องเลยนะคะถ้าอย่างที่เห็นเนี่ยหลายๆเรื่องเลย
อืม
The Moon เอยนะคะหรือว่าหลายเรื่องที่เกี่ยวกับการรำพึงรำพันถึงคนรักที่บ้านหรือรำพึงรำพันว่าเฮ้ยถ้าไม่มีเราอยู่ตอนนี้เนี่ย
อืม
ที่นู่นจะทำยังไงนะคะ มีอดัมแซดเลอร์เคยเล่นอยู่อีกเรื่องหนึ่งนะคะ
มีเรื่อง Apollo 13
ผมค่ะ
Apollo 13ในยุคผมอะครับ <laughs> ในยุคผมเนี่ยที่มีทอมแฮงส์อะไรต่ออะไรเนี่ยเห็นได้ชัดนะว่าเขา
ค่ะ
เห็นได้ชัดถึงความอัจฉริยะของนักบินนักอวกาศนักบินอวกาศเนี่ยซึ่งเมื่อก่อนผมก็นึกว่าแค่กดปุ่ม
ค่ะ อา
ฟังคำสั่งเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแต่พอเห็นปุ๊บเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่เขาก็ต้องคำนวณฟิสิกส์เอยแคลคูลัสเอยอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทุกก้าวของเขาเนี่ยคือจะต้องคำนวณเองและจะต้องยิงกลับไปที่
อืม
ศูนย์ปฏิบัติการ
ค่ะ
แล้วถามว่าสิ่งที่เราคำนวณถูกหรือไม่สิ่งที่ทางฮิวสตันเนี่ยส่งมาถูกหรือไม่คือแบบไม่ใช่ว่าแค่กดปุ่ม
ค่ะ จำได้ว่าในปี 2013 ก็เคยมีเหตุการณ์ในลักษณะนี้เหมือนกัน แค่มีรูรั่วที่ยานอวกาศแค่
อืม
0.8 โดยมิลลิเมตรมิลลิ
ครับ
นิดนิดเดียวเอง
แบบกระจี๊ดเดียวอ่ะ
จิ๊ดเดียวเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะ พานักบินเนี่ยกลับมาได้แล้วอืม
ใช่ ใช่ก็คืออย่างที่บอกเลยครับว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยนะครับก็คือ บ่งบอกเห็นได้ชัดนะว่าบางทีที่เราจะมองว่าแบบเอ๊ะปัญหาโลกเรามีมากมาย
ค่ะ
มนุษย์เราแย่อย่างนั้นอย่างนี้ มนุษย์เราสร้างได้
อา
มนุษย์เราสร้าง ISS ได้มนุษย์เราอยู่ในยานอวกาศได้
ค่ะ
มนุษย์เราขึ้นขอบขอบโลกได้แล้วมองโลกคนอื่นได้มันแบบสุดยอดครับสุดยอดจริง
ค่ะ ก็อย่างนี้แหละค่ะอีกไม่นานค่ะก็คงจะมีการส่งยานเปล่าขึ้นไปรับ
ๆกุมภา
ค่ะก็คาดหวังว่าภารกิจนี้จะปฏิบัติโดย เรียบร้อยสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วก็นำพานักบินอวกาศเก่งๆนะคะกลับมายังโลกได้อย่างรวดเร็วนะคะ
ครับ